เอามาฟัง case study กันเลย ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทางอินเทอร์เน็ตที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา ลูกมีเรื่องที่จะขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่ ช่วยคลี่คลายความสงสัยให้ด้วยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าสี่เจ็ด ลูกได้รับโทรศัพท์จากเมืองลาวว่า ลูกชายของพี่สาวเสียชีวิต โดยไม่รู้สาเหตุว่าตายอย่างไรและเวลาอะไร หลานชายคนนี้เป็นเด็กที่ดีมาก ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืน เป็นหลานรักของยายและลูกก็รักเขามาก หลานชายคนนี้เพิ่งจะเรียนจบมหาวิทยาลัย และสอบเข้า ได้เป็นนายสรรพากรซึ่งจะต้องไปประจำที่แขวงอัตตปือ ทางใต้สุดของเมืองลาวในเดือนมกราคมของปีนี้ ในเย็นวันที่เกิดเหตุ เขาได้ทำอาหารเย็นและจัดเตรียมสำรับให้พ่อแม่ทาน ซึ่งปกติแล้วเขาไม่เคยทำมาก่อนเลย เสร็จแล้วเขาก็เข้านอน ต่อมาประมาณสามทุ่มครึ่งเพื่อนก็มาชวนไปทานข้าวฉลองปีใหม่ และถือโอกาสเลี้ยงส่งเขาที่จะจากไปทำงานไกล ตอนแรกเขาก็ไม่อยากไป แต่แม่ก็บอกว่าไปหน่อยเถอะลูก เขาก็เลยไป เพื่อนที่มาชวนไปทานข้าวเล่าให้ฟังว่า เมื่อเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึง ก็ไม่ได้ลงจากมอเตอร์ไซค์ได้แต่นั่งมองเพื่อนๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจะไปแล้ว จะไปแล้วล่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน
ครับ
จนกระทั่งประมาณห้าทุ่ม หลานสาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายได้ไปเจอศพนอนตายอยู่ใกล้มอเตอร์ไซค์
ครับ
ซึ่งจอดที่ริมถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ ถนนสายนี้เป็นทางแหว่งที่แม่น้ำโขงเซาะดินเข้ามา จนเป็นทางแหว่ง อยู่ตรงกันข้ามกับท่าน้ำยอดเสด็จจังหวัดหนองคาย ตรงจุดทางแหว่งนี้ มักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะกับชายหนุ่มที่เป็นโสดเท่านั้น หนุ่มโสด ซึ่งมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้าหลานชายคนนี้หลายราย เช่นเด็กหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง เดินลงไปในน้ำขณะหลับ หลับก็เดินได้ เสียชีวิตตรงจุดนั้น อีกรายลงไปเล่นน้ำในหน้าแล้ง ตรงหาดทราย จู่ๆก็จมน้ำหายไปสามวัน ศพก็โผล่ขึ้นมาตรงจุดเดิม ทั้งๆที่บริเวณนั้น น้ำไหลเชี่ยวมาก คนลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่งเชื่อว่ามีเทพเจ้าทางน้ำ ชื่อเจ้าแม่สองนาง ที่หมายถึงงู หรือเงือกคู่หนึ่ง เงือกนี่มันอีกอย่างนะ
ครับ
งูอย่างเงือกอย่างเงือกอีกอย่าง
<laughs> ใช่ครับ
เงือกมันอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเราค่อยๆศึกษาดู
ครับ
ว่างูกับเงือกมันต่างกันยังไง
ครับ
แต่งูกับเงือกนี่เรารู้
นะ ครับ
ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาแม่น้ำโขง และที่ท่าแหว่งนี้ มีเรื่องเล่าว่า มีตายายสองคน โดยปกติแล้วในเวลามีลมพายุฝนฟ้าคะนอง จะไม่มีใครสามารถนำเรือข้ามฟากมาฝั่งจังหวัดหนองคายได้ แต่ตายายสามารถที่จะนำเรือข้ามฟากมาฝั่งหนองคายได้ ด้วยการเรียกชื่อเจ้าแม่สองนาง
ครับ
ก็จะมีงูสองตัวมาเทียบเรือ พาเรือข้ามฟากมาฝั่งหนองคายได้
โอ้
เขาท่าดีเหมือนกัน
ครับ
จบห้วนๆแล้วก็ถามเลย หลานชายลูกทำกรรมอะไรมาถึงได้อายุสั้น เสียชีวิตอย่างไร ใกล้ที่เกิดเหตุก็เป็นร้านขายอาหารที่ผู้คนกระจอแจมาก ทำไมไม่มีใครเห็นหรือได้ยินเสียงเลยคะ อมิตภะ
ครับ
ครูไม่ใหญ่แต่มาเป็น เอฟ บี ไอ เลย
ครับ
หลังจากเสียชีวิตแล้ว วิญญาณเขาไปไหน ถามว่าตายที่ไหนด้วยวิญญาณไปไหนอีก
ครับ
และขณะนี้อยู่ที่ไหน
ครับ ช่องนี้ช่องเดียว
อันนี้สอบถามใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้สอบสวนเลย
ครับถามครับ
หลังจากที่รู้ข่าวว่าเขาเสียชีวิต ลูกและญาติๆได้ทำบุญสร้างองค์พระ จารึกชื่อของหลานชายแล้วก็ร่วมสร้างบุญเสาเข็มอาคารภาวนา อุทิศไปให้เขา แล้วก็ทำบุญเศรษฐีถาวรให้เขาล่วงหน้าหกเดือน เขาจะได้รับหรือไม่ ถ้าไม่ได้รับลูกจะต้องทำบุญอะไรที่จะช่วยหลานชายได้
ครับ
ถามช่วงนี้พอดี
ช่วงนี้พอดีครับ
ถ้าฟังอยู่นะลูกนะ กฐินจักรพรรดิ
ครับ
สร้างมหารัตนวิหารคต แล้วทำไมลูกถึงผูกพันและเป็นห่วงเป็นใยกับครอบครัวพี่สาวคนนี้มาก ทำไมถนนสายท่าเดือเวียงจันทร์ตรงทางแหว่งจึงต้องมีแต่ชายหนุ่มที่เป็นโสด ไปเสียชีวิตที่ตรงนั้นเป็นจำนวนมาก ถ้าไม่เสียชีวิตก็ถึงขนาดบาดเจ็บสาหัสมาก คนทั้งเมืองเนี่ยอยากทราบสาเหตุมานานแล้วค่ะ ลูกรู้ว่าคำถามสุดท้ายนี้เชยมาก แต่ก็ต้องขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่คือ กระดูกของหลานชายค่ะ หลังจากเผาแล้ว ไม่รู้จะทำอย่างไร บางคนก็บอกว่าถ้าเอาใส่ไหแล้วไปถ่วงน้ำ ก็กลัวจะหนาว
ครับ
ถ้าจะใส่ไหลอยน้ำไป ก็กลัวว่าจะไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐานค่ะ
เออครับ
บริเวณหาดทรายที่คนไปเล่นน้ำแล้วจมลงไปสามวัน แล้วก็โผล่ขึ้นมาที่เดิม ทั้งๆที่น้ำไหลเชี่ยวนั้นเป็นเพราะสาเหตุใด
ครับ
เจ้าแม่สองนางมีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงเป็นใคร มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต ของหนุ่มโสด หรือไม่อย่างไรคะ
ครับ
และเกี่ยวข้องกับพญานาคในเมืองบาดาลหรือไม่คะ
ครับ
คำถามง่ายง่าย
ครับ
แต่ตอบที่ไม่ใช่ง่าย ไม่เชื่อลองตอบดู
ครับอย่า
หืม
ตอบไม่ได้
ถามง่ายง่าย
ตอบไม่ได้
อืม
ยากยาก
อ่ะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ครับ
หลานชายเสียชีวิตเพราะมีผู้หญิงสวย แต่งตัวโบราณ เกล้าผม นุ่งผ้าซิ่น มีเครื่องประดับมาเรียก เลยจอดรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รู้สึกง่วงสุดขีด
เออ
ก็เลยล้มตัวลงนอนใกล้มอเตอร์ไซค์
เออ
เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็ลุกเดินตามผู้หญิงคนที่มาเรียกไป
ครับ
ที่ริมน้ำ แล้วก็เห็นเป็นน้ำแหวกเป็นช่อง แล้วก็เดินลงไป ลงไปถึงใต้บาดาล เป็นโพรงใหญ่
ครับ
เป็นเมืองนาค ได้เข้าไปในวิมานของนางพญานาค ซึ่งแต่งตัวสวยมาก ส่วนคนที่ไปเรียกคือบริวารของนาง
ครับ
เหตุผลที่นำไปเพื่อ ไปรับใช้นางพญานาค และก็ไปเป็นสามีของตน คือ ของคนไปเรียก เพราะเคยเป็น สามีเก่าของตัว
โอ้
นี่ไปเป็นนายสนม
ครับ <laughs>
เหตุที่อายุสั้น เพราะก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ได้เป็นพญานาค ที่ใต้บาดาลหรือใต้แม่น้ำโขงนี้มาก่อน เมื่อหมดอายุขัยจากพญานาคก็มาเป็นมนุษย์ในชาตินี้
โอ้
ตอนเป็นพญานาคก็มีนางนาคมารวิกาเยอะ
<laughs>
ก่อนที่มาเกิดเป็นพญานาคก็เป็นทหารมาก่อน
ครับ
นี่ย้อนไปอีกนะก่อนที่จะมาเป็นนาคนะ
ครับ ครับ
ได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก ตายแล้วไม่ได้ไปมหานรก เพราะบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา แต่มาเกิดเป็นนาค และเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีกรรมปาณาติบาตจึงทำให้อายุสั้น
ครับ
และกรรมเจ้าชู้ตอนเป็นพญานาค คือนอกจากจะมีนางนาคมารวิกาเยอะแล้ว ยังไปเอาบริวารของเจ้าแม่สองนางมาเป็นสนมอีกด้วย เจ้าชู้มหาราชเลยนี่
ครับ
ก็เลยมาเจอบ้าง
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว แต่ยังมีกรรมกาเม จึงยังต้องถูกมนต์สะกดของนางนาคมารวิกา บังคับให้ไปเป็นสามีอยู่ในขณะนี้ ให้ทำบุญไปให้อีกเรื่อยๆและมนต์ที่ใช้บังคับก็จะเสื่อมลง แล้วจะไปเกิดได้จ้า ตรงทางแหว่ง ถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ ตรงนี้เป็นเมืองผู้หญิงหรือที่เราคุ้นหูว่าเป็นเมืองแม่หม้าย
ครับ
คือบริเวณแถวนี้ใต้น้ำโขงจะเป็นเมืองบาดาลของนาค ที่มีกลุ่มวิมาน มีเจ้าแม่สองนาง หรือนางพญานาคสองสีพี่น้องปกครองอยู่ แล้วก็มีบริวารเป็นผู้หญิงหรือนางนาคทั้งสิ้น
ครับ
แต่นั้นจึงต้องการหนุ่มโสดเอาไปไว้เป็นส่วนกลาง หรือส่วนตัว และแต่วิบากกรรมเจ้าชู้ของแต่ละคน
ครับ
โดยเจ้าแม่สองนาง จะเป็นผู้ตัดสินเมื่อมีการยื้อแย่งกัน
ครับ
ยื้อแย่งนายสนมเนี่ย
ครับ
ส่วนถ้าเป็นกรณีอดีตสามีเก่าอย่างรายนี้ ก็จะไปขอเจ้าแม่สองนางเอาไว้เป็นส่วนตัว และก็เป็นบริวารรับใช้เจ้าแม่สองนางด้วย
เออ
แล้วก็เป็นกฎของเจ้าแม่สองนางว่าให้เอาเฉพาะหนุ่มโสดเท่านั้น ส่วนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยห้ามเด็ดขาด ผิดกฎ เมืองแม่หม้าย ของเจ้าแม่สองนาง
ครับ
เพราะนั้นใครที่มีครอบครัว บ่ต้องเป็นห่วงไม่ใช่หมดสิทธิ์ <laughs> แสดงว่าอยากมีสิทธิ์นี่ <laughs> ไม่ต้องกลัว เหตุที่จมน้ำตาย สามวันแล้วศพโผล่ขึ้นมาที่เดิมนั้น ทั้งๆที่น้ำไหลเชี่ยวกราก ซึ่งน่าจะไหลตามน้ำไป ก็เพราะหนุ่มโสดเหล่านั้นถูกนางนาค ฉุดเอากายละเอียดเอาไป
ครับ
แล้วก็เอาศพคืน โดยนางนาครัดกอดศพไว้ ด้วยกายของนาคและมนต์ของตัว จึงไม่ไหลตามน้ำเชี่ยวไปเหมือนศพทั่วๆไป กระดูกหลานชายเมื่อเผาแล้ว ตอนนี้หลานชายก็ไม่ได้เอามาใช้ และก็ไม่มีใครอยากจะเอาไปใช้ด้วย ให้เอาไปฝังหรือถ่วงน้ำหรือเผาให้สิ้นซากกันไปเลยจ้า ไม่เป็นไร ก่อนมาเป็นเจ้าแม่สองนางหรือนางพญานาคสองสี่พี่น้องนั้น ได้เป็นราชธิดาของกษัตริย์ที่ปกครองพื้นที่บริเวณนั้น ในสมัย หนึ่งพันปีที่ผ่านมาแล้ว ทั้งสองเป็นคนอภัพคู่ อภัพคู่ทั้งสองท่าน
ครับ
และประเพณีในสมัยนั้นชอบนับถือบูชาพญานาค จิตจึงผูกพันกับนาง ตายแล้วจึงไปเป็นนางพญานาค โดยบุญกรรมทั้งนับถือผี แล้วก็นับถือ พระ และก็นับถือพญานาคด้วย ผสมกลมกลืนกันไป แต่ไม่เคยไปฉุด หรือให้บริวารไปฉุด เอามาใช้บริการส่วนตัว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นมาจากบริวารนะไปฉุดผู้มีวิบากกรรมทางเจ้าชู้ และปาณาติบาตมาทั้งสิ้นจ้ะ
ครับ
ใครเจ้าชู้ให้ระวังดีๆ ใต้น้ำโขงเป็นเมืองพญานาคที่เป็นกลุ่มๆหลายกลุ่มมาก บางกลุ่มพญานาคปกครองบางกลุ่มก็มีนางพญานาคปกครอง เช่นกลุ่มของเจ้าแม่สองนางเนี่ยเป็นต้นจ้ะแต่บางกลุ่มก็อพยพมาจาก ประเทศอื่นเช่นมาจากอินเดีย เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ เมื่อพันปีที่แล้วหลานชายเคยเกิดเป็นทหารออกรบ ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาจึงได้ไปเกิดเป็นพญานาค มีนางนาคเป็นบริวารมากมาย เนี่ยเราชุดเดียวนี่นะแต่จริงๆนาคไม่ใช่มีชุดนี้นะ
ครับ
มีชุดเยอะแยะ
ครับ
แต่รู้สึกชุดนี้จะ อินเทรนด์กันเลย แม้มีนางนาคที่เป็นบริวารอยู่แล้ว แต่ก็ได้ไปแอบมีความสัมพันธ์กับบริวารของเจ้าแม่สองนาง เมื่อตายจากชาติที่เป็นพญานาคก็ได้มาเกิดเป็นหลานชายในชาตินี้ ตอนก่อนตายได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตรงนั้น แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่ชุด โบราณนุ่งผ้าซิ่น เกล้ามวยผมสูงๆมายืนเรียก สูงกว่านี้นะทรงผม จึงจอดรถแล้วเดินลงจากรถไปหาผู้หญิงคนนั้น หลังจากนั้นก็เกิดอาการง่วงสุดขีดแล้วก็หลับไปในที่นั้นเลย รู้สึกตัวอีกทีก็รู้ว่ากำลังเดินตามหญิงคนนั้นไป เธอไล่มนต์ ให้ง่วงสุดขีด
โอ้
แต่ทำได้เฉพาะว่าอดีตสามีของเธอและมีกรรมปาณาติบาตกับกรรมเจ้าชู้ ไม่ใช่ว่าไล่กันได้ทุกคนนะ
ครับ
ต้องมีวิบากกรรมด้วย แล้วก็เห็นน้ำแหวกเป็นทางลงไปจนถึงเมืองบาดาล ผู้หญิงคนนั้นก็ได้พาไปเฝ้าเจ้าแม่สองนางซึ่งเป็นผู้ปกครองอยู่บริเวณนั้น หญิงคนนั้นคืออดีตนางนาคที่เคยมีสัมพันธ์กับหลานชายสมัยที่เกิดเป็น พญานาค ได้นำหลานชายมาเพื่อขออนุญาตเจ้าแม่เพื่อจะนำไปเป็นนายสนมของตน และให้อยู่ในภพบาดาลเพื่อเป็นบริวารรับใช้ของเจ้าแม่ต่อไป โอ้เราจะเห็นได้ว่ากรรมนี่มันผูกกันนี่นะ กิเลสกรรมวิบาก กิเลสตระกูลราคะบังคับ ให้เจ้าชู้ ได้สร้างกรรมทางกายวาจาและใจ และก็มีวิบากนี่แหละ โอ้เยอะแยะ วิบาก ยาวเลย ไปในมหานรก อสุทนรกยมโลก เป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้วก็มา เป็นสัตว์เดรัจฉานที่น่ารัก เป็นสุนัข อุ้ยน่ารักทีเดียว แต่น่ารักในระดับสัตว์เดรัจฉานนะ
ครับ
การรัก สุนัขหรือแมวนี่นะต้องประกอบไปด้วยปัญญานะจ๊ะ รักแต่พอดี
ครับ
อย่าไปรักเลยเถิดเกินไปเอาพอดีพอดี เพราะยังไงสุนัขก็คือสุนัข
ครับ
ยังอยู่ในภูมิของอบาย จะมีความรักความเอ็นดูอะไรต่างๆก็ พอดีพอดีต้องประกอบไปด้วยปัญญา เอ็นดูก็ต้องประกอบด้วยปัญญาสงสารก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา ให้มันพอเหมาะพอดีสมกับฐานะ ของสุนัขหรือแมวนั้น บุญที่ญาติอุทิศให้ก็ยังไม่พอที่จะให้พ้นจากมนต์ของนาคเพราะยังมีวิบากที่ยังต้องใช้กันอยู่ ให้ทำบุญส่งไปให้เรื่อยๆบุญมากพอเมื่อไหร่ก็จะพ้นจากมนต์และกรรมนั่นเอง ตรงทางแหว่งถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์ แม่น้ำโขงบริเวณนั้น ด้านล่างจะเป็นภพที่อยู่ของเมืองนางพญานาคสองสีพี่น้อง หรือเรียกว่าเมืองแม่หม้ายของพญานาค บริวารของเจ้าแม่สองนางมักจะเอาชายหนุ่มโสดที่มีวิบากกรรมกาเมกับปาณาติบาต ไปเป็นสมบัติของตนหรือของส่วนกลางเพื่อไว้เป็นนายบำเรอ
ครับ
เป็นส่วนกลาง อืม เหมือนเที่ยวผู้ชายอย่างนั้นนะ
ครับ
ส่วนกลางก็เที่ยวผู้ชายไง
ครับ
ที่เราได้ ได้ยินเรื่องราวมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ มีกระทั่งในภพบาดาล ส่วนกลาง
ครับ
ภพบนพื้นมนุษย์ก็มีในภพภูมิ เทวาโอ้ยหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย เราจะเห็นการเที่ยวผู้หญิงกับเที่ยวผู้ชาย
ครับ
แล้วก็มีทั้ง ทั้ง น้องเตย มี เกย์คิงควีนทอมดี้โบสมีเหมือนในเมืองมนุษย์นี่แหละ
เออ
แต่ว่าการกระทำนั้นอื้อหือ สุดจะพรรณนาเลยแหละ แล้วก็ละจากภพนั้นไปใหม่ลงไปอีกรอบหนึ่ง
เออ
ถ้ามีบุญ ที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาก็อาจจะฉุดมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ มันไม่ใช่ง่ายเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นอย่างนี้นะลูกนะปลดปล่อยตัวเองเถิดจากวิบากกรรมนี้ เลิกเลยหักดิบไปเลยตัดขาดจากใจ ตัดในสิ่งควรตัดนะสิ่งไม่ควรตัดอย่าไปตัด
ครับ
ตัดใจได้ แต่ว่า อย่าไปตัดอย่างอื่น
ครับ
อย่างนั้นนะจ๊ะ ปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากวิบากกรรมแล้วแล้วต้องไปปลดปล่อยบุคคลอื่นที่มีวิบากกรรมอย่างนี้โดยไปเล่าให้ฟัง เรื่องราวอะไรต่างๆให้ฟัง เกิดมาแล้วเนี่ยต้องเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านประโยชน์ผู้อื่นด้วย เราจะต้องชวนกันไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเราจะต้องปลดปล่อยตัวเองจากตรงนี้ซะก่อน ซึ่งจะต้อง อาศัยกำลังใจที่เข้มแข็ง คือทำเฉยๆกับทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีสิ่งเร้าภายนอกหรือสิ่งเร้าภายในใจที่ไม่ได้สำแดงออกก็ตาม ต้องเอาชนะมันด้วยการทำเฉยๆ ทำเฉยๆอย่าไปยุ่งกับมัน ให้มันปล่อยๆมันไปตามเรื่องมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่างนี้ผล นะจ๊ะ แล้วก็สั่งสมบุญให้เยอะๆทั้งทานศีลภาวนาปฏิบัติธรรม ให้เขาถึงดวงธรรมภายในหรือพระในตัวได้พ้นเลย
ครับ
พอถึงพระธรรมกายก็หลุดเลย แต่ว่าจะต้องใช้กำลังใจมากกว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นเพศบริสุทธิ์ชายจริงหญิงแท้เนี่ย ยกกำลังสองทีเดียว เอามาเข้าเรื่องต่อ เมื่อได้มาแล้วก็ต้องมาขออนุญาตเจ้าแม่สองนางก่อนเป็นรายๆไป ซึ่งมีกฎของเจ้าแม่ว่าจะต้องเอาเฉพาะหนุ่มโสดเท่านั้น ห้ามบางคนที่มีครอบครัวเด็ดขาดในครอบครัวก็เดือดร้อน
ครับ
ผิดศีลข้อที่สามกาเมเดียว ไม่ได้อยู่เมืองพญานาคเมืองแม่ไม้ก็ไม่ได้อยู่นะแต่นู่นนะ
ครับ
เมืองมอดไหม้
ครับ
คือเมืองมหานรก ไปอยู่เมืองมอดไหม้แล้วก็อมิตภะ
ครับ
หนักกว่านี้เข้าไปอีก
ครับ
เพราะนั้นอยู่เมืองแม่ไม้ดีแล้ว ศพของคนที่จมน้ำไปสามวันแล้วโผล่ขึ้นมาที่เดิมเพราะถูกบริวารเจ้าแม่สองนางรัดตัวไว้ แล้วกำกับด้วยมนต์ พอครบสามวันก็ปล่อยศพแล้วก็เอากายละเอียดไปที่ภพบาดาล ใต้แม่น้ำโขงมีเมืองของพญานาคเป็นกลุ่มๆบางกลุ่มมีพญานาคผู้ชายเป็นผู้ปกครอง บางกลุ่มก็เป็นพญานาคผู้หญิงเป็นผู้ปกครอง บุพกรรมของเจ้าแม่สองนางคือในอดีตเมื่อกว่าพันปีที่แล้วเคยเกิดเป็นราชธิดาสองพี่น้อง ของกษัตริย์ที่ครองเมืองบริเวณที่เป็นสปป.ลาวในปัจจุบันนี้แหละ ทั้งคู่อาภัพเรื่องคู่ครอง ชอบนับถือทั้งผี นับถือทั้งพระ และนับถือทั้งพญานาคควบคู่กันไปกลมกลืนกันไปตามประเพณีในยุคนั้น โดยบุญที่เคยทำไว้ ในพระพุทธศาสนาทำให้ทั้งสอง มาเกิดเป็นผู้ปกครองภพพญานาคณบริเวณตรงนั้น คือภาพสุดท้ายเนี่ยจะเป็นภาพของนาคมาเกิดเป็นนาค
โอ้
แต่บุญที่ทำในพุทธศาสนาส่งให้เป็นนาคชั้นสูง
ครับ
เป็นผู้ปกครอง นี่ก็เป็นเรื่องราวทบทวน case study ที่ผ่านมา จากเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วง in trend บั้งไฟพญานาคจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว case study สั้นๆคืนนี้